เอาล่ะ สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับ ไอซ์ AM นะครับ อยู่ ID คนชื่อว่าคนดวงดีno 2นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ID ตัวเองนะ อีก ID หนึ่ง ID ที่2นะครับ ID แรกจะเป็น ID ซุยริวนะครับ ID ที่2จะเป็นยังไง ไปดูตัวละครอย่างแรกนะ
こっちは妹の大事なピアノの演奏会を抜け出してきたんだ。
ก็จะเป็นประมาณนี้ ของสวมใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนอีกของไปต่อทำไปนะครับ
ああ、期待してるぜ。
ทาโร่ เป็นอย่างนี้
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
ประมาณนี้ครับ ผมจะรีวิวเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าเสียงผมเริ่มไม่มีนะ ต่อไปเมทัลไนท์
それと俺はボホイではなくメタルナイト。
ไม่ได้ใส่นะครับ ขออภัยนะก็ของจะเป็นประมาณนี้ครับไม่ได้อัพ ส่วนตัวอื่นก็ประมาณนี้ครับ
僕は自分の街さえ守れればいいから。
ตัวอื่นก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่ได้ใส่อะไรมาก ส่วนปูบอมก็ไม่ได้ใส่เหมือนกันนะ ใส่แค่นิดเดียว คิง
聞かれなかったからだ。
ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปผมจะไปดูตัวอื่นต่อ ตัวที่ไซตามะ
趣味でヒーローをやっているものだ。
สตอรี่ไม่ค่อยเยอะนะประมาณนี้ฮะ แล้วก็ทักษะก็มีประมาณนี้ ยังไม่ตัน ยังไม่เท่ากับ ID แรกนะฮะ ID แรกน่าจะตึงกว่า ส่วนเพชร ถ้าใครสงสัยเพชรว่าเยอะจัง ก็ไม่ได้เล่นนะ ไม่ได้เข้ามานานแล้วครับ ต่อไปน่าจะเป็นบ้านต่อ เดี๋ยวนะ ผมลืมรีวิวกระเป๋าแล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้เข้านาน ก็ประมาณนี้ก็ไม่ค่อยเยอะ ขออภัยจริงๆ ถ้ารีวิวแบบไม่สนุกหรือคลิปมันดูมั่วๆ อะไรยังไงขอโทษนะครับ แล้วขอไปดูอันอื่นต่อนะครับ ต่อไปไปดูที่กระเป๋า กระเป๋าจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวดำน่าจะเยอะนะ 58 ใบ เยอะกว่า ID แรกด้วยซ้ำนะ ID แรกมีแค่2ตัว ก็ของก็มีแค่นี้ ตัวเหลืองก็มีแค่นี้ ตัวส้มก็มีแค่นี้ มี2ใบนะ ไอเทมปลุกตื่น โอ้ย ได้อยู่นะเนี่ย บาคูซัน ผมไม่ปลุกตื่นนะเนี่ย เพราะว่าปลุกตื่นมันไม่คุ้ม เอาหินไปปลุกตื่นตัวอื่นดีกว่านะฮะ ID ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนของจานดับ พลังอยู่ที่ 2,100,000 นะฮะ โจจานดับไกลมากๆ 2,900 ไม่ใช่ 900 สิ ขอไปนะ 2,094 นะครับ สำหรับผมก็ 1,824 โอ้โห แต่ละคนไกลหมดแล้ว 1,615 แล้วสำหรับ damage ตัวละครอย่างเมทัลแบ็กหรือว่ากระบอกเหล็กนั่นเองอะส่วนกิลก็ผมไม่มีกิลนะ ยังไม่ได้เข้ากิลอะส่วน ID เติมไหมครับ ไม่เติมสักบาทนะครับ ไม่เคยเติมเลยเนี่ยไม่มีอะ ID นี้ไม่เติมสักบาทนะครับบอกเลย ID แรกผมลืมดูตังค์เลยว่าผมเติมไหม ผมก็ลืมดูนะ ID มันก็จะมีประมาณนี้นะครับผม มันก็ไม่มีอะไรอื่นแล้ว มันก็ไม่มีอะไรพอละ ผมขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ส่วนของรูนก็อย่างเงี้ย ไม่ได้เปิดสักอันละ ของมีเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไอซ์ AM เดี๋ยวรอช่วงหน้านะครับ สวัสดีครับ